สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะมาสาธิตการเข้าห้องประชุมออนไลน์ของ Good Top Up นะครับ ซึ่งห้องออนไลน์ประชุมของเราเนี่ยจะประชุมทุกวันพุธเสาร์อาทิตย์นะครับ เวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ประชุมเกี่ยวกับแผนการตลาดนะครับ แล้วก็ตอบข้อซักถามของสมาชิกนะครับ หรือว่าสมาชิกแนะนำเพื่อนหรือว่าญาติพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่สนใจในธุรกิจนะครับ เข้ามาห้องประชุมออนไลน์ได้นะครับ ใครที่พูดไม่เก่งหรือว่ายังไม่ชำนาญเรื่องแผนการตลาดนะครับ ก็สามารถชวนเพื่อนเข้ามาห้องประชุมได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องพูดเองนะครับ ฟังจากห้องประชุมโดยตรงเลยนะครับ และถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์สอบถามได้เลย ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะได้รับลิงก์ประชุมออนไลน์นะครับ จากผู้นำนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ในไลน์นะครับ ส่งมา ถ้าเกิดเราจะเข้าผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้เขาก็จะบอกว่าให้เข้าลิงก์นี้นะครับ เราก็มาคลิกที่ลิงก์นี้นะครับ หรือว่าถ้าเราไม่คลิกที่ลิงก์นะครับ ถ้าเราไม่คลิกที่ลิงก์เราก็ Copy นะครับ Copy ลิงก์ตัวเนี้ยมาวางบน Chrome นะครับ Google Chrome นะครับ ถ้าเป็น Chrome จะเสถียรกว่านะครับ แนะนำว่าเป็น Google Chrome จะเสถียรกว่าเขาก็จะให้ใส่ your name แล้วก็อีเมลนะครับ your name ก็คือชื่อเรานะครับ แล้วก็ชื่อผู้แนะนำนะครับ แล้วก็อีเมลที่ใช้งานได้จริงนะครับ กด enter นะครับ ก็จะเข้าห้องประชุมได้ ตอนนี้ผมจะทดสอบให้ดูว่าผมใช้ความเร็วเน็ตมือถือนะครับ ที่เขาปรับยอดลงมาเป็นปรับความเร็วลงมาเป็นขั้นต่ำแล้วนะครับ ก็คือเขาจะมีโปรโมชั่นว่าให้เราใช้ 320 เมกต่อเดือน ก็คือปริมาณที่ใช้เนี่ย 320 เมกนี่ก็คือปริมาณสูงสุดในการเข้าถึงข้อมูลหรือว่าดาวน์โหลดข้อมูล หลังจากที่เราดาวน์โหลดข้อมูล มันจะนับ เขาจะมีมิเตอร์จับว่าเราใช้ครบ 320 เมกะไบต์แล้ว เขาจะปรับลดความเร็วลงเหลือ 128K นะครับ ตัวนี้เราจะรู้ได้ยังไง อันนี้ก็คือเนี่ยครับเน็ตมือถือ เขาก็จะมีบอก True Move อันนี้ผมใช้แพ็กเกจฟรีนะครับ เขาจะให้ทุกเดือนนะครับ ตัวเนี้ย มันก็จะมีกี่สิทธิ์กี่สิทธิ์อะไรเงี้ยเราก็สมัคร ใช้ฟรีทุกวันนะครับ ถ้าเขาปรับความเร็วลดลงเหลือ 128K เนี่ยผมจะทดสอบให้ดูว่า ความเร็ว 128K เนี่ยมันจะสามารถเข้าห้องประชุมได้ไหม หน่วยของความเร็วอินเทอร์เน็ตมันจะเป็นกิโลไบต์นะครับ 1,000 กิโลไบต์ก็คือเท่ากับ1เมก 1เมกก็คือความเร็ว ระดับเริ่มต้นนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเป็นปัจจุบันอินเทอร์เน็ตที่เป็น fiber optic หรือว่าเป็น ใยแก้วนำแสงนะครับจะมีความเร็วตั้งแต่ 15 เมกขึ้นไปนะครับจนถึงตามมิเตอร์ที่เขาให้มานะครับ <coughs> ก็คือ fiber optic เนี่ยมันจะเป็น ใยแก้วนำแสงมันจะมีความเร็วมากในปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันนี้จนถึง1กิกเลยเห็นไหมครับ เน็ตพื้นฐานบ้านเรานะครับที่เป็นADSL หรือว่าเป็นสายทองแดงครับที่มากับสายโทรศัพท์จะอยู่ที่ประมาณ10เมกเนี่ยครับ7ถึง10เมก ถ้าเลย10เมกขึ้นไป15เมกขึ้นไปถึง50เมกหรือว่า100เมกหรือ200เมกพวกนี้ก็จะเป็น fiber optic แล้วนะครับใยแก้วนำแสงนะครับ เราจะมาดูว่า 128K ของ True Move เนี่ย ซึ่งเป็น Fair Usage ก็คือ หลังจากเราใช้เต็ม max เต็มพิกัดที่เขากำหนดแล้วนะครับ มันก็จะลดความเร็วลงเหลือ 128K จนถึง ค่าสมมุติว่าเขาบอกว่าใช้ทั้งวันก็คือมันจะ 128K จนถึงเที่ยงคืนนะครับหรือของใคร 7 วันอย่างเงี้ย เราใช้เต็ม max ไปตั้งแต่วันที่ 5 มันยังไม่ครบ 7 วันแต่เราเต็ม max ไปเรียบร้อยหมดแล้วมันก็จะปรับลดความเร็ว ลงเหลือ 128K ซึ่งความเร็วมันจะช้า <coughs> แต่เราจะมาลองเข้าดูว่าห้องประชุมเราเข้าได้ไหม อันนี้หลังจากเราใส่ชื่อเรานะครับแล้วก็ผู้แนะนำแล้วก็อีเมลเรียบร้อยเรากด Enter เข้าห้องประชุมได้เลยครับ หลังจากที่เรา Connect เข้ามาแล้วมันจะใช้เวลาอยู่ประมาณสักพักหนึ่ง ตัวนี้มันจะเชื่อมต่อ เซิร์ฟเวอร์ของ Clickmeeting นะครับ ซึ่งมีเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่ต่างประเทศนะครับ อันนี้เราจะเช่าห้องประชุมเขานะครับ ก็จะมีผู้คนเข้ามาในห้องนี้นะครับหลังจากเราเข้ามาปุ๊บก็จะมี
ไกล มีชายหนุ่มสองคนชื่อปาโปและบรูโน่
สัญญาณ วิดีโอ นะครับ แล้วก็มีเสียงผู้บรรยายก็คือคุณชยาดานะครับ
ชายหนุ่มทั้งสองเป็นเพื่อนรักกัน และเขาทั้งคู่ก็ได้อาศัยอยู่ณที่หมู่บ้านแห่งนี้
ก่
พวกเขาอยู่ในวัยที่ยังหนุ่มแน่นและพวกเขาเฝ้าใฝ่ฝันถึงชีวิตที่ดีกว่าสำหรับตัวพวกเขา
อนที่เขาจะบรรยายนะครับ เขาก็จะ เปิดวิดีโอไตเติลหรือว่านำเสนอก่อนอันดับแรกเริ่มต้นนะครับ
พวกเขามักจะพูดคุยกันถึงความฝันอยู่เสมอ พวกเขาไม่กลัวกับการทำงานหนัก
สรุปนะครับว่า
และพวกเขาทั้งคู่ก็เฝ้ามองหาโอกาสที่จะช่วยให้บรรลุเป้าหมาย
ขั้นต่ำของ
มองหาโอกาส
การเข้า
ที่จะช่วยให้ความใฝ่ฝันนั้นเป็นจริง
ห้องประชุมนะครับ
พูดคุยกันถึงวิธีที่จะสามารถนำพาพวกเขาให้กลายเป็นคนหนุ่มที่ประสบความสำเร็จที่สุดในหมู่บ้าน
ตามมิเตอร์ ตัวนี้ที่ผม ทำให้ดูนะครับ check speed นี่ครับ อันนี้เราสามารถพิมพ์ได้ test speed นะครับ
และแล้ววันหนึ่งโอกาสนั้นก็มาถึง มีผู้นำในหมู่บ้านคนหนึ่ง
ง่ายๆนะครับตัวนี้
ได้ตัดสินใจว่าจ้างคนทั้งสองให้ทำงานชิ้นหนึ่ง
ไปที่ google.com
และงานชิ้นที่ว่าก็คือการขนส่งน้ำ โดยการนำน้ำจากแหล่งน้ำบนภูเขา
แล้วก็พิมพ์คำว่า
เพื่อนำมา ใช้สอยประโยชน์ที่หมู่บ้านทางด้านล่าง
test speed
และสำหรับค่าจ้างที่พวก็เขาจะได้รับ
ก จะมีผู้ให้บริการหลายผู้ให้บริการผมจะใช้ของ 3BB เพราะว่า
ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำที่พวกเขาสามารถนำลงมาสู่ที่หมู่บ้านได้ ปาโปและบูโน่ตกลงรับงานที่ว่ามาทำอย่างกระตือรือร้น
มันเข้าดูง่ายนะครับ Begin เริ่มต้น
ในทุกๆวันตั้งแต่เช้าจรดเย็น พวกเขาจะใช้ถังน้ำเพื่อหาบน้ำจากแหล่งน้ำบนภูเขามาไว้ที่หมู่บ้าน
ถ้าใครเข้ามาเช็คแล้ว ความเร็วของเรา
ทั้งสองทำงานหนัก
น้อยกว่านี้นะครับ
โดยการหาบน้ำไปกลับเที่ยวแล้วเที่ยวเล่าอยู่อย่างนั้น
ก็แสดงว่าเราเข้าห้องประชุมไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราอยู่ใน ประมาณเนี้ยตามที่ผมเช็คให้ดู นี่ครับ 0.3
และในทุกๆเย็น
0.3 0.2 ประมาณเนี้ย
พวกเขาทั้งคู่ก็จะกลับรับค
อันนี้ยังไม่ถึงเมกนะครับ เป็น K นะครับ เป็นกิโลไบต์
่าจ้างในวันนั้นๆ บรูโน่พอใจเป็นอย่างยิ่งกับงานที่เขาทำและจำนวนรายได้ที่
นี่ครับไม่ถึงเมกเลย 0.30 เมกะไบต์ หรือว่า 300K นั่นเอง นะครับ เสียงก็จะขาดขาดหายหาย
เขาได้รับอยู่
แบบนี้ เสียงสะดุด สรุปก็คือเข้าดูได้นะครับแต่ว่า
เขาแน่ใจมากว่าโดยวิธีนี้นี่แหละ
เสียงอาจจะขาดหายบ้างเป็นบางช่วงแต่ถ้าเกิดเราอยากให้
ที่จะทำให้ความฝันของเขากลายเป็นจริงได้อย่างแน่นอน บรูโน่คิดว่าเขาสามารถที่จะได้รับค่าจ้างเพิ่มขึ้น หากเขาได้ใช้ถังหาบน้ำที่มีขนาดใหญ่ขึ้น
มันลื่นไหล smooth มากกว่านี้นะครับก็ใช้อินเทอร์เน็ตแพ็กเกจเลือกแพ็กเกจที่เร็วกว่านี้นะครับ
เพื่อที่จะขนน้ำให้ได้ปริมาณ ที่มากขึ้นในแต่ละครั้ง
ถ้าเป็น
เขายังเชื่ออีกว่า
อินเทอร์เน็ตบ้านก็คือเข้าได้อยู่แล้วนะครับ 100% แต่ถ้าใครที่จำเป็นต้องใช้มือถือนะครับเชื่อมต่อ
ด้วยจำนวนรายได้ที่มากขึ้นนี้เอง อีกไม่นานเขาก็จะสามารถที่จะซื้อวัวและซื้อบ้านที่เขาเคยใฝ่ฝันถึงได้
ก็จะต้องใช้แพ็กเกจที่มันเร็วกว่านี้ครับ
แต่ในขณะเดียวกันปาโปนกลับไม่ได้พอใจไปด้วยกับสิ่งนี้
โอเค เราจะมาปรับความเร็ว
ในทุกวันหลังเลิกงานเขารู้สึกหมดเรี่ยวแรง
ปรับความเร็วที่มันเร็วมากกว่านี้มันจะแตกต่างมากแค่ไหน
เขากำลังมองหาหนทางที่ง่ายกว่า ที่จะมาช่วยเขาในการทำเงินให้มากขึ้น
เดี๋ยวจะสลับ
แล้ววันหนึ่งปาโปนก็คิดขึ้นมาได้
ไปใช้ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตจาก Wi-Fi นะครับ ลองดูผลการทดสอบความเร็วนะครับ นะครับ อินเทอร์เน็ตจาก 3BB จะเห็นว่าฝั่งดาวน์โหลดนี้วิ่ง ฉิวเลยนะครับ 11 เมกนะครับ แล้วก็ ฝั่งอัปโหลดนะครับ ที่เขาให้มาคืออัปโหลด 1 เมก ฝั่งอัปโหลดก็สำคัญตรงที่เราอัปโหลดรูปภาพวิดีโอขึ้น YouTube หรือว่าขึ้น Line Facebook นะครับ ตัวเลขยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งอัปโหลด ยิ่งส่งภาพขึ้นเร็วนะครับ ประโยชน์ของมัน ฝั่งดาวน์โหลดก็คือ เราดู YouTube มันไม่สะดุดดูหนังไม่สะดุด เข้าห้องประชุมไม่สะดุดเนี่ยครับตัวเลขสูง ทำให้ไม่สะดุดถ้าตัวเลขน้อยนะครับ ภาพมันจะขาดขาดหายหายเสียงก็จะขาดขาดหายหาย ตามตัวอย่างที่ผมทดสอบให้ดูนะครับ เราจะมาลองดูว่าความเร็ว 11 เมกะไบต์นะครับของ 3BB เนี่ย ห้องประชุมมันจะลื่นไหลแค่ไหนนะครับเชิญชมได้เลยครับ
ปาโปนจินตนาการถึงท่อส่งน้ำเครื่องมือที่ใช้นำน้ำจากแหล่งน้ำบนภูเขาเพื่อนำลงมาสู่ณที่หมู่บ้านและด้วยท่อส่งน้ำนี้เองปาโปนสามารถที่จะนำน้ำจากแหล่งน้ำบนภูเขามาสู่หมู่บ้านได้ในปริมาณที่มากขึ้นโดยที่เขาไม่ต้องแบกถังน้ำไปกลับอย่างที่ผ่านมา เขาตื่นเต้นมากในความคิดนี้และเริ่มวางแผน ปาโปนได้แบ่งปันความคิดนี้ให้กับบรูโน่เพื่อนของเขาและได้ขอให้บรูโน่ทำงานร่วมกับเขาในการที่จะสร้างท่อส่งน้ำ แต่บรูโน่กลับคิดว่าความคิดนี้เป็นความคิดที่บ้าๆ ทั้งหมดที่บรูโน่คิดถึงก็คือสิ่งที่เงินของเขาสามารถหาซื้อได้ในวันนี้และวิธีที่จะหาเงินได้อย่างรวดเร็ว
ลองเปลี่ยน Wi-Fi แล้วนะครับเรามาเทสความเร็วใหม่นะครับ จะเห็นว่าเมื่อกี้นี้ที่เราทดสอบตัวแรกมันจะไม่ถึงเมกใช่ไหมครับ มันจะอยู่ทศนิยม 2 ตัวท้าย ตอนนี้มันขึ้นมาอยู่ 2 เมกแล้วนะครับ ฝั่งที่เราจะใช้ดาวน์โหลดห้องประชุมหรือว่ามันจะสะดุดหรือไม่สะดุดหรือว่า smooth หรือไม่ smooth นะ มันจะอยู่ที่ฝั่งดาวน์โหลดนะครับ ก็คือตัวบน ส่วนอัปโหลดนี่ก็คือจะเป็นการอัปโหลดรูปภาพหรือว่าวิดีโอขึ้น ไปยังเซิร์ฟเวอร์นะครับ ขึ้น YouTube ขึ้น Facebook ขึ้น Line อะไรต่างๆนะครับ ถ้าตัวเลข แถวล่างนี้สูงเท่าไหร่ การอัปโหลดก็จะเร็วนะครับ โอเค เรามาเข้าห้องประชุมอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อเปรียบเทียบว่า ความเร็ว เมื่อกี้กับตอนนี้มันจะต่างกันไหม แล้วก็เข้ามาในอันนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเรา แล้วก็ผู้แนะนำ แล้วก็อีเมลนะครับ แล้วก็กด Enter เข้าไปเลยครับ
88.9 ล้านเลขหมาย แล้วมีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตบนมือถือถึง 36.4 ล้านหมายเลข ซึ่งมีมูลค่ามหาศาล บริษัทกู๊ดท็อปอัพจำกัดมหาชนก่อตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นเป้าหมายสูงสุดในการรวมองค์กรผู้บริโภคและผู้ประกอบการ
เห็นไหมครับ จะเห็นว่า ทั้งภาพและเสียงมันจะลื่นไหลมากนะครับ
โดยบริษัทจะเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อกับผู้ประกอบการต่างๆ เมื่อบริษัทได้รับส่วนลดส่วนต่าง
สรุปได้ว่า
ก็จะนำกลับมาคืนให้ยังผู้บริโภค
ถ้าความเร็วเน็ต
และยิ่งถ้าผู้ใช้มีการบอกต่อให้ใช้กันมากเท่าไหร่
ยิ่งเร็วเท่าไหร่นะครับ การเข้าห้องประชุมก็จะง่าย แล้วก็
ก็ยิ่งจะมีเงินคืนกลับเข้าไปยังผู้นั้น ซึ่งเป็นที่มาของรายได้พาสซีฟ
ทั้งเสียง ทั้งภาพนะครับ มันจะ smooth ลื่นไหลแบบนี้นะครับ
ก็มาดูกันต่อนะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อกับ คอมพิวเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราประชุมผ่านคอมพิวเตอร์ได้แล้ว แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือประชุมผ่านมือถือนะครับ ก่อนที่เราจะประชุมผ่านมือถือได้เราต้องติดตั้งแอปพลิเคชัน Clickmeeting ก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ติดตั้งเนี่ยมันจะเข้าประชุมไม่ได้นะครับ แล้วก็ อินเทอร์เน็ตของท่านจะต้องเร็วด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีเช็คอินเทอร์เน็ตว่าความเร็วเท่าไหร่ถึงจะสามารถเข้าห้องประชุมได้นะครับ ตอนนี้เรามา ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Clickmeeting ก่อนดีกว่านะครับ หลังจากที่ upline หรือว่าผู้นำนะครับ จะให้ลิงก์ห้องประชุมนะครับไปยัง LINE นะครับ LINE กลุ่มหรือว่า LINE ส่วนตัวต่างๆนะครับ เขาก็จะบอกว่าให้ดาวน์โหลด แอปพลิเคชันตัวนี้ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วจะ ยังมีคนที่ไม่เข้าใจแล้วก็ทำไม่ได้นะครับ ก็ไม่สามารถเข้าห้องประชุมได้นะครับ ก็เสียโอกาสนะครับ คนที่แนะนำเพื่อนได้นะครับ ที่พูดไม่เก่งนะครับ หรือว่ายังไม่เข้าใจแผนตลาดนะครับ ก็สามารถแนะนำเพื่อนเข้ามาห้องประชุมได้นะครับ โดยที่ ให้ upline หรือว่าให้ผู้นำบรรยายให้แทนนะครับ เราก็สามารถทำงานได้ โดยที่ไม่ต้องยังไม่เก่งนะครับ ก็สามารถทำงานได้ โดยใช้ห้องประชุมออนไลน์ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะครับ เพียงแต่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ทั่วโลกสามารถประชุมออนไลน์ได้นะครับ ผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ กับมือถือของคุณเองนะครับ มือถือสามารถสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาลนะครับ เรามาดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับ หลังจากที่เรา มาที่ แอป Play Store ก่อนนะครับ อันดับแรกของ Android นะครับ ก็พิมพ์คำว่า Clickmeeting นะครับ CLICK นะครับ MEETING นะครับ จากนั้นก็กดค้นหานะครับ ก็จะเจอแอปตัวนี้นะครับ Clickmeeting ก็สามารถ ติดตั้งได้เลยนะครับ การติดตั้งนะครับจะต้องเหลือพื้นที่เพื่อที่จะทำการติดตั้งโปรแกรมตัวนี้พอสมควรนะครับ จะอยู่ที่ 45.79 เมกะไบต์นะครับ สำหรับมือถือของใครนะครับที่แรมรอมน้อยนะครับ ประมาณ 4 กิกหรือว่า 8 กิกเนี่ย ท่านจะต้องลบแอปพลิเคชันตัวอื่นที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ที่ไม่จำเป็นนะครับ ลบออกก่อนนะครับ ถอนการติดตั้งนั่นเองนะครับ หรือไม่ก็ย้ายแอปพลิเคชันดังกล่าวนะครับ ไปที่ SD card หรือว่า Memory ที่เป็น Memory ภายนอกนะครับ ที่ซื้อมาเพิ่มเติม ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะต้องติดตั้งโปรแกรม ตัวนี้ลงไปเนี่ยใช้ข้อมูลเยอะมาก เนื่องจากเขาเป็นห้องประชุมออนไลน์นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศ แต่ว่าประโยชน์เขามหาศาลมากนะครับ คือเราสามารถแนะนำเพื่อน โดยที่ เรากับเพื่อนเนี่ยไม่ได้อยู่ในที่เดียวกันนะครับ อยู่ส่วนไหนของโลกก็ได้ ที่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ก็สามารถเข้าห้องประชุมได้นะครับ ย่อส่วนมาไว้ห้องประชุม ที่เดียวกันได้นะครับ สามารถขยายธุรกิจของเราได้โดยมหาศาลไม่มีขีดจำกัด คุณพูดไม่เก่ง หรือว่าไม่รู้แผนการตลาดนะครับ หรือว่าไม่มีเวลาก็สามารถใช้ห้องประชุมนี้ให้เป็นประโยชน์ได้นะครับ โดย upline หรือว่าท่านผู้นำจะเป็นผู้บรรยายแทนเรานั่นเองครับ ในระหว่างที่เรารอนะครับ การติดตั้งนี้จะใช้เวลาพอสมควร โอเค เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วก็จะมีแจ้งเตือนว่าสำเร็จแล้วนะครับ เราก็เปิดแอปพลิเคชันนี้มาเลยนะครับ การเปิดแอปพลิเคชันครั้งแรกนะครับ จะใช้เวลาสักพักหนึ่ง พอเรา เปิดครั้งต่อไปนะครับ มันก็จะเร็วขึ้น เพราะว่ามันจะมีข้อมูลเก่า ที่เก็บไว้ในเครื่องเราเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลตรงนี้ เราต้องใส่นะครับ ทุกคนต้องใส่ครั้งแรกนะครับ คือข้อมูล เริ่มต้น จำเป็นนะครับ ต้องใส่ตัวนี้ เราจะเอามาจากไหนใช่ไหมครับ ก็คือตามประกาศ ที่ upline ส่งมาให้นะครับ เขาจะระบุห้องประชุมไว้เรียบร้อยนะครับ ก็คือตัวนี้ เห็นไหมครับ เวลา เสาร์อาทิตย์ ก่อนประชุมนะครับ ผู้นำเขาจะส่ง ID ห้องมาให้นะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ ห้องเรานะครับ ก็คือตามนี้ เห็นไหมครับ ID 626 นะครับ ผมจะใส่ห้องประชุมเข้าไปเลยนะครับ จะทดสอบให้ดูเลย แล้วก็ชื่อเรานะครับ ชื่อเราแล้วก็ชื่อผู้แนะนำนะครับ ขีดล่างขีดกลางก็ได้นะครับ แล้วแต่ ผมจะใช้ขีดล่างนะครับ จากนั้นอีเมลก็ใส่นะครับ อีเมลนี้มันจะตรวจสอบ เพื่อที่จะส่งข้อมูลย้อนกลับไปให้เรานะครับ อีเมลนี้ต้องใช้ได้จริง เพื่อประโยชน์ตัวเราเองนะครับ ในการรับข้อมูลข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับห้องประชุมนี้นะครับ หลังจากเราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดจอยนะครับ ตัวนี้ หลังจากนั้น แอปพลิเคชัน ClickMeeting ก็จะล็อกอินเข้าห้องประชุมนะครับ ถ้าวันปกติเสาร์หรือว่าอาทิตย์ เวลา 19 น.ถึง 20 น.เนี่ย ห้องประชุมจะเปิดนะครับ ก็คือสามารถเห็นภาพและเสียง แต่ถ้าเป็นวันเนี่ยช่วงนี้คือเวลานอกการประชุม ตอนนี้คือ 3 ทุ่ม 42 นาทีนะครับ ไม่มีการประชุมนะครับ เพราะฉะนั้น เราเข้ามาได้ แต่ว่า ไม่มีการประชุมนะครับสำหรับการเข้าห้องประชุมนะครับ ทุกคนก็น่าจะทำเป็นแล้วนะครับ แค่นี้เองครับ สามารถเข้าห้องประชุมได้แล้ว ส่วน เราจะรู้ได้ไงว่าความเร็วอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยจะสามารถเข้าประชุมได้นะครับ จากการทดสอบของผมแล้วนะครับ ประมาณ ขั้นต่ำอยู่ที่ 300K นะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นก็คือมันจะเป็นภาพ ขาดขาดหายหายสะดุดนะครับ วิธีเช็คก็คือให้ท่านไปโหลด Speed Test นะครับ อยู่ใน Play Store ตรงนี้ ค้นหาคำว่า Speed Test นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ไอคอนเล็กๆตัวนี้ ให้ทำการติดตั้งเลยครับ ข้อมูลเราเต็มอีกแล้วมาดูวิธีการ ลบแอปตัวอื่นนะครับ ผมจะลบห้องประชุมออกนะครับ เพราะว่าผม ติดตั้งไว้ที่เครื่องอื่นแล้วนะครับ ผมจะทำการลบออกเพื่อที่จะ ให้ลงโปรแกรม Speed Test ได้นะครับ ผมก็จะหา Clickmeeting นะครับ ตรงนี้ ทำการถอน หรือจะล้างข้อมูลก็ได้นะครับ ใครที่ยังอยากใช้โปรแกรมอยู่ ล้างข้อมูลแถวล่างนี้จะหมด นี่เขาบอกว่าสามารถย้ายได้ เราไม่ต้องลบออกก็ได้ เราย้ายไปที่เมมเสริมนะครับ ย้ายไปที่ SD card โอเค เรามาลองลง Speed Test ใหม่อีกรอบหนึ่ง ใครที่มีแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตนะครับ เขาจะบอกว่า 1 กิก 5 กิก อันนั้นคือ จำนวน เมกะไบต์ ที่เราใช้งานทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิด มันหมดจากนั้นปุ๊บ ความเร็วอินเทอร์เน็ตเราก็จะลดลง เป็นขั้นต่ำที่เขากำหนดไว้ ลองอ่านโปรโมชั่นดูนะครับ จะมีหมายเหตุด้านล่าง หลังจากที่ท่านใช้ข้อมูลสูงสุดครบแล้ว ความเร็วอินเทอร์เน็ตของท่านจะถูกปรับลดลงเหลือ 128K นะครับ หรือว่าจะ 384K ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ค่ายที่กำหนดมา เราก็จะได้ใช้อินเทอร์เน็ตช้า แต่ก็สามารถใช้ได้ตามจำนวนวันที่เขากำหนด เช่น โปรโมชั่น 7 วันอย่างเงี้ย เราสมมุติว่าเราใช้ดู YouTube จนหมดเลย 3 วันแรก แล้วอีกที่เหลือยังไม่ครบ 7 วันเลย เราเข้าเน็ตช้าอืด เพราะว่าเขาปรับลดความเร็วของเราลง ตามโปรโมชั่นที่เขากำหนดไว้นะครับโอเค หลังจากเรา ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเช็ค speed test ของเราว่าอินเทอร์เน็ตของเรามีความเร็วมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตเร็ว เราจะเข้าห้องประชุมได้smooth ลื่นไหล หรือดู YouTube ก็ได้ครับ เพื่อเป็น ดัชนีบ่งชี้ว่าเราสามารถเข้าดูได้ไหม ถ้าเกิดเราเข้าดู YouTube ได้โดยที่ไม่สะดุดเลยนะครับ เราก็สามารถเข้าห้องประชุมได้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ผมใช้ 3G ของ TrueMove นะครับ TrueMove Edge อันนี้สามารถการันตีได้เลยว่าเข้าห้องประชุมได้นะครับ ไม่สะดุด เพราะว่ามันมีความเร็ว 3.95 เมกะไบต์นะครับ ก็คือความเร็วในการส่งภาพและเสียง โดยส่วนใหญ่แล้วจะ ที่ไม่สะดุดเลย ไม่มีปัญหาเลยนี่ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1 เมกนะครับ แต่ว่าต้องเสถียรนะครับ หมายถึงว่ามันต้อง 1 เมกก็คือ 1 เมกตลอด ไม่ใช่ว่า มันจะ slow down ไปอยู่ที่ 100K 200K 500K อะไรพวกเนี้ย มันต้องเสถียรก็คือมันต้องเป็น 1 เมกตลอดนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเข้าห้องประชุมได้นะครับ ลื่นไหล ความเร็วตามนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งอัปโหลดรูปขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line หรืออะไรต่างๆนะครับ ถ้าฝั่งนี้ตัวเลขสูงเท่าไหร่ยิ่งอัปโหลดได้เร็วนะครับ ถ้าเป็นฝั่งนี้หมายถึงว่าเรา ดึงข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์ลงมา ดึงข้อมูลจาก YouTube มาดู ยิ่งตัวเลขสูงก็ไม่สะดุดนะครับ ตัวเลขต่ำ จะทำให้ ทั้งภาพและเสียงสะดุดนะครับ ตัวนี้ ก็มาตรฐานอยู่ที่ 1 เมกนะครับ ที่สามารถยอมรับได้ แต่ ที่ผมทดสอบการเข้าห้องประชุมก็อยู่ที่ประมาณ 300K นะครับ ตัวเลขจะอยู่ประมาณนี้นะครับ จุด 30 สามารถเข้าห้องประชุมได้ แต่ว่าอาจจะสะดุด แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่า โอเคนะครับ โอเคสำหรับการติดตั้ง ClickMeeting ในมือถือก็ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ครับ ใครสนใจนะครับ หรือว่ามีปัญหาสอบถามเกี่ยวกับ Good Top Up หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับ ทางด้านเทคนิคเกี่ยวกับพวกมือถือนะครับ พวกนี้ก็สามารถสอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ